สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันกับช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ย้ำนะฮะ ใครอยากจะไปร่วมทริปในเดือนเมษายนนี้นะครับ ไปดูเกมอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็เวสต์แฮมลิเวอร์พูลสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือว่าแอดไลน์ไปได้ครับที่ แอทฉางโยทราเวลนะครับ ก็เชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมเตะในคืนวันพุธนะครับ ไม่ใช่คืนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแฟนเชลซีถ้าตื่นมาคืนนี้ก็จะเจอเกมเปเชกับบาเยิร์นนะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจครับ เมื่อวานนี้มีรายงานว่าอังเดรซานโตสกัปตันทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบ ในวัย สิบแปด ปี เป็นคนทำประตูเปิดสกอร์แรกในนัดชิงชนะเลิศในเกมกับอุรุกวัยนะครับ และจบทัวร์นาเมนต์ด้วยการเป็นดาวซัลโว ร่วมที่ หก ประตูกับวิกเตอร์โรเก้นะครับ ขณะเดียวกันครับ ไซมอนจอห์นสันบอกว่าแม้เราจะยังไม่รู้ว่าอังเดรซานโตสเนี่ยจะสามารถปรับตัวเข้ากับเชลซีในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ แต่เป็นการเดินเกมที่ฉลาดมากของเชลซีในการปิดดีลซานโตสได้ตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์บอลอเมริกาใต้ชุด ยู ยี่สิบ จะเริ่มขึ้น เพราะนักเตะจะมีราคาแพงขึ้นมาก และมีอีกหลายสโมสรต้องการแย่งตัวเขาไปร่วมทีม เนื่องจากเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยมีรีซเจมส์เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ เขาพูดถึงว่า เอ่อเกมที่เสมอกับเวสต์แฮมนะครับ เขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเกมที่เจอไม่ได้บ่อย เรามีเกมที่ดีแต่เราต้องทำได้ดีกว่านี้ผมไม่คิดว่าเราจะเสมอได้ในเกมนี้เลยนะครับ ขณะเดียวกันริสเจมส์ก็พูดถึงเกมที่จะเจอกับดอร์ทมุนด์ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น และเราต้องไปที่นั่นอย่างแข็งแกร่ง เราแค่ต้องพยายามเล่นฟุตบอลของเราให้ได้ เรารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ผมรู้สึกว่าเรามีทุกอย่างพร้อมที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะครับ นอกจากนี้ครับริสเจมส์ยังพูดถึงอนาคตของสโมสรเชลซีครับ เขาบอกว่าผมไม่คิดว่าจะมีถ้วยไหน ที่พวกเราจะเอาชนะไม่ได้ ผมคิดว่าด้วยทีมที่เรากำลังสร้างขึ้น ด้วยโครงสร้างที่มีขึ้นมาใหม่ ด้วยกลุ่มผู้เล่นอายุน้อย เมื่อเราเล่นด้วยกันนานขึ้น และทุกคนมีประสบการณ์มากขึ้น ผมคิดว่าเราจะกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ก็นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของรีซเจมส์นะฮะ ขณะเดียวกันครับมีข่าวดีครับทางลิซ่าคินเซล่ารายงานว่าคาลิดูคูลิบาลีลงซ้อมในวันนี้ครับก่อนที่จะเจอกับดอร์ทมุนด์นี่เป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆนะครับเนื่องจากเบอร์โนเบเดชิลเนี่ยไม่สามารถลงเล่นในรายการนี้ได้โดยแกรมพอตเตอร์เปิดเผยว่าคูลิบาลีเนี่ยมีอาการป่วยในช่วงกลางคืนก่อน เข้าวันที่มีเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมนะครับก็ทำให้เกมนั้นเนี่ยคูลิบารีไม่มีชื่อแม้กระทั่งในตัวสำรองนะครับก็หลายคนน่าจะทราบแล้วแหละเพราะว่าผมรายงานใน Blues Today ไปแล้วว่าเขามีอาการป่วยแต่ว่าก็หายกลับมาน่าจะเป็นปกติแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าเชลซีใส่ชื่อของผู้รักษาประตูลูคัสเบิร์กสตอมไว้ใน list รายชื่อชุด B ของนักเตะที่จะลงเล่น ยู ซี แอล ครับเนื่องจากเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยยังบาดเจ็บซึ่งอาจทำให้เมนดี้ต้องเป็นตัวเลือกที่สามในตำแหน่งผู้รักษาประตูในการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เมนดี้ก็ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้เฝ้าเสานะฮะขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่าดอร์ทมุนด์ยืนยันว่ายูโซฟามูโกโก้ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับแล้วก็จะต้องพักประมาณหกสัปดาห์ซึ่งแน่ๆครับทำให้มูโกโก้เนี่ยจะไม่สามารถลงสนามในเกมที่เจอกับเชลซีได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามูโกโก้นี่ก็ถือว่าเป็นจอมแสบแล้วก็เป็นตัวจี๊ดเหมือนกันครับ ถ้าเจอกับเตโกซิวาเจอกับคาริดูคูลิบาลีผมว่าแผงหลังเราก็มีเหนื่อยแน่นอนนะฮะขณะเดียวกัน The Athletic ครับรายงานว่า Football for Ukraine ครับองค์กรการกุศลที่ถูกตั้งขึ้นในสหราชอาณาจักรเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสงครามกำลังเจรจากับอาร์เซนอลและเชลซีถึงการลงเล่นเกมการกุศลในเดือนมิถุนายนโดยจะเป็นการลงเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมหรือสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นที่ไหนนะฮะ ขณะที่เมื่อวานนี้มีข่าวถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันครับทางเดวิดออนสตีนครับรายงานว่าทีมผู้บริหารเชลซีเนี่ยรู้สึกว่าการเข้ามากลางฤดูกาลของแกรมพอตเตอร์ทั้งที่ทีมต้องการผ่าตัดครั้งใหญ่เนี่ยจะคาดหวังให้ประสบความสำเร็จในระยะสั้นๆมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อีกทั้งยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยนอกจากนี้ออนสตีนยังบอกว่ากลุ่มเจ้าของเชลซีเนี่ยนะฮะมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนในสโมสรอีกมากและตัดสินใจว่าจะไม่ด่วนตัดสินใจอนาคตของพอตเตอร์ไม่ว่าจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าในซีซั่นหน้าจะได้ไปหรือเปล่านะครับก็นี่แหละฮะสิ่งที่แฟนบอลสงสัยว่าจะปลดหรือเปล่าเนี่ยมีการออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งจากเดวิดออนสตีนครับก็อย่างที่บอกครับไม่ว่าจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ในซีซั่นหน้าคิดว่าพอตเตอร์น่าจะอยู่ต่อนะครับขณะเดียวกันครับโรมาโน่รายงานว่าการสื่อสารภายในสโมสรเชลซีเนี่ยชัดว่าพวกเขาต้องการปกป้องแกรมพอตเตอร์พวกเขารู้ว่ามันต้องใช้เวลาครับและตอนนี้ก็มั่นใจในตัวของพอตเตอร์พวกเขาไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับกุนซือคนไหนหรือเอเย่นคนไหนทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าพอตเตอร์จะอยู่กับทีมต่อไปนะครับขณะเดียวกันครับ นาธานกิสซิ่งครับรายงานว่ามาโลกุสโตครับ แบ็คของลียงที่ย้ายจะมาย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เรารายงานว่าเขามีอาการบาดเจ็บเขาบอกว่ามาโลกุสโตเนี่ยมาที่คอปแฮมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อรับการตรวจร่างกายอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะมีรายงานเอนโซ เฟอร์นันเดสครับเขาพูดถึงการย้ายมาร่วมทีมเชลซีครับเขาบอกว่าผมฝันการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอดครับโดยเฉพาะกับสโมสรอย่างเชลซีผมขอขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจและให้โอกาสผมมากๆผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องการที่นี่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเขาบอกว่าตัวเขานี่ยังช็อกอยู่เลยนะครับ ขณะที่ฝั่งของไซมอนฟิลิปเนี่ยรายงานว่ากลุ่มของเชลซีเนี่ยอาจถูกโน้มน้าวให้ดึงเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาคุมทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หากมีโอกาสนะครับแต่ก็ย้อนแย้งนะเพราะว่าข่าวที่รายงานไปเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะให้โอกาสแกรมพอตเตอร์ต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็วางแผนจะทาบทามเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาคุมทัพครับและอาจจะเอาตัวโรดรีกับจูเลียน อัลบาเรสมาร่วมทีมด้วยหากแมนซิตี้ถูกพรีเมียร์ลีกลงโทษนะครับ นอกจากนี้ไซมอนฟิลิปครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มาเตโอ โควาซิชและรูเบน ลอฟตัสชีกกำลังจะหมดสัญญาในซีซั่นหน้าครับซึ่งนะจะน่าแปลกใจมากหากทั้งคู่ต่อสัญญาออกไปเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ต่างๆในเวลานี้นะครับถ้าเป็นผมนะผมขอต่อสัญญาโควาซิชต่อไปก่อนเลยแล้วกันนะครับขณะที่สื่อในสเปนครับ อย่างเรลิโวครับรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดยินดีจะขายชาวฟิลิกให้เชลซีที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดสาม ล้านปอนด์หรือประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากก่อนหน้านี้มีการเรียกร้องค่าตัวระดับ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์มาโดยตลอดนะครับ ถ้าเหลือสักประมาณ แปดสิบแปดจุดสาม ก็ ถือว่าน่าสนใจนะฮะขณะที่โรมาโน่ก็รายงานว่าเชลซีรู้สึกมาตลอดว่าถ้าชาวฟิลิกแฮปปี้กับสโมสรพวกเขาจะพิจารณาจริงจังครับในการปิดดีลซื้อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นักเตะเองก็ต้องตัดสินใจเมื่อจบฤดูกาลนะครับถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันผมเชื่อว่าเชาฟิลิกอยากย้ายมาอยู่เชลซีครับจับตาที่ค่าตัวอย่างเดียวนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าคริสเตียนบรูซิตเนี่ย อาจย้ายข้ามฟากไปแอตเลติโกมาดริดสลับกับชาวฟิลิก หลังจากแอตมาดริดกำลังพิจารณาต่อราคากับทางด้านของพูลิซิชครับซึ่งเชลซีเคยซื้อตัวมาที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไนตี้มินส์ครับก็ตีไว้เป็นลือเลยครับบอกว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของชาวกันเซโลหลังจากต้องการปรับตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมใหม่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าแมนซิตี้ไม่น่าปล่อยออกจากทีมและถึงปล่อยให้ทีมคู่แข่งเนี่ยน่าจะปล่อยด้วย เรียกว่าค่าตัวที่แพงแน่นอนนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเป็นไงฮะความเห็นจากเดวิดออนสตีนกับเรื่องที่แกรมพอตเตอร์น่าจะต้องอยู่ต่อเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างแล้วก็เรื่องราวของค่าตัวเจ้าฟิลิกกับการสลับขั้วกับพูลิซิชอาจจะพูลิซิชบวกตังเนี่ยเพื่อนๆว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้แล้วก็คืนนี้สนุกแน่นอนนะสิงห์บลูคาเฟ่เราเจอกันหลังเกมที่เชลซีเสมอกับเวสต์แฮมแล้วก็ก่อนเกมกับดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับฝากทุกท่านรับฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ